เป็นเฮ็ดเท่หมมันเข้าตาอันบ่กล้า
นี่นะครับหมู่แม่ยามแม่หญิงเขาก็ อ่ามาคอยเก็บใส่ใจเก็บ นะครับไอ้ที่มันเป็นหากเป็นอย่างกระตัดออกแหละ
เป็นหาบเป็นหยังเขาก็หดขว้างเขาขว้าง
อื
อันมันบ่งาม
ม
น้อยอีกก็เอาเป็นราคาบ่เนาะ
อ๋อ
เป็นสตางค์
นิดน้อยนี่เนาะเออไอ้ที่เขาไปเก็บกันก็อย่างนั้นนะกันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นิดน้อยนี่ นี่นะ
เออ
เป็นสตางค์บ่ละนี่นะ
เออเออเออ
เป็นสตางค์สลึงห้าสิบบ่ละ
น่ะหมู่ ประเทศลาวเขาก็ พอเจ้าพอเจ้าของให้ออกไปแล้วนะเจ้าบ้านเข้ามานี่นี่
เขาเก็บ
อื
ได้เขาได้หลายตังค์นะมันนัก
ม
กิโลสามบาท
นี่แหละครับมัน กิโลจะได้ก็ประเดียว
สามบาทสิบอย่าง
อ่าก็มีราคาขึ้นมานะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ ปีนี้รู้สึกว่า ราคาพืชผลการเกษตรก็ ขึ้นเพิ่มขึ้นมานะครับ เราก็ดูกันไปรอบๆเลยนะครับ
วันนี้มารับจ้างวันนี้
วันนี้มารับจ้างอ่ะ
จ้างไปเรื่องซัก
อ่า
วันสามร้อยสามร้อย
ง่า ก็ยังดีนะครับเนี่ยอันนี้ก็ไม่เลี้ยงนะครับเนาะ ยังมารับจ้างเลย
ห้ามเอ่ยชื่อนะ
นะครับ
ว่างเนาะว่างรับจ้าง
อ่าก็เป็นธรรมดาอยู่เองเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็บ่ใช่ของใครที่ไหนเนาะ ของญาติกันถือว่าได้มาช่วยกันนะครับ <laughs> นี่แหละครับวิธีการของ
โอ้
ชาวบ้านโอ้นี่ครับมาเอาโชยหน่อยเหรอเออ
ถ้าได้อย่างอี้หมดนี่ หลักแสน
อืม กิโลสามบาทเนี่ยนะ
สามบาทนี้ได้แน่นอน
เออ แต่หัวมันบ่อย่างเงี้ยเนาะ
เออมันต่อกันเนาะ
นี่มันกี่ปีแล้วเนี่ย
ปีเดียว
โอ้ปีเดียวถ้าสองปีจะขนาดไหนนะขนาดนี้นะคะ
โอ้
เนาะ
นี่อีกน้อยอยู่ลุงถ้าสองปีนะ
อืม
ปีแล้วปีนั้นน้องไว้สองปี
อืม
ได้ห้าหมื่นกว่าโล นี่นะให้หลังนี่นะ
เออ เออแล้วที่ลงไปวันนั้นเหรอ
มันนั่น
อืม
นั่นได้หมื่นปลาย
ไอ้ให้นะหลังนั่นนะ อืม
หมื่นปลายโล ยาว